ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MAS Auto Grage แหล่งรวมข้อมูลเชิงลึกด้านเทคโนโลยีล้ำสมัย ยานยนต์ทางทหารและนวัตกรรมแห่งอนาคตวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมรายละเอียดของโดรนรบ M Solar X รุ่นปี 2025 ที่ถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในวงการอากาศยานไร้คนขับของประเทศไทย โดยผสานเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์เข้ากับความสามารถในการลาดตระเวนและรองรับการใช้งานในภารกิจรบอย่างลงตัว โดรน M Solar X ใช้ระบบพลังงานผสมโดยมีแผงโซลาร์เซลล์ฝังอยู่ในปีก ซึ่งช่วยเพิ่มระยะเวลาการบินต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 8 ชั่วโมงในการชาร์จเพียงครั้งเดียว เครื่องยนต์ไฟฟ้าร่วมกับแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จไฟได้ในระหว่างบิน ช่วยลดความจำเป็นในการลงจอดและเติมเชื้อเพลิง ทำให้เหมาะสำหรับปฏิบัติการระยะยาวโดยไม่ต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากภาคพื้นดินมากนัก โดรนลำนี้ออกแบบมาสำหรับภารกิจลาดตระเวน โดยเน้นความยืดหยุ่นของระบบโมดูลาร์ที่สามารถถอดเปลี่ยนอุปกรณ์เซ็นเซอร์และกล้องได้ตามความต้องการ จึงสามารถใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการเฝ้าระวังแนวชายแดน การติดตามเป้าหมายหรือการสังเกตการสนามรบแม้ว่าในปัจจุบันจะยังไม่มีการติดตั้งอาวุธ แต่รุ่นปี 2025 ได้รับการคาดหมายว่าอาจมีการพัฒนาไปสู่เวอร์ชั่นที่ติดตั้งระบบยุทธวิธีเบา ปัญญาประดิษฐ์ช่วยนำทางและคุณสมบัติล่องหนในอนาคต โครงสร้างของตัวลำสร้างจากวัสดุผสม เช่นคาร์บอนไฟเบอร์และโลหะเบาเพื่อให้แข็งแรงและมีน้ำหนักเบา การออกแบบที่ทันสมัยโดยใช้รูปทรงอากาศพลศาสตร์ตามแนวคิดของโดรนล่องหน พร้อมปีกที่ปลายเอียงเข้าด้านใน ช่องระบายอากาศซ่อนและผิวเคลือบพิเศษเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ โดรนรุ่นนี้ผ่านการทดสอบภาคสนามโดยกองทัพอากาศไทยกว่า 800 ชั่วโมงบินจากกว่า 400 ภารกิจจึงมั่นใจได้ถึงความเสถียรและความน่าเชื่อถือ ภายในประกอบด้วยระบบอวิโอนิกที่ทันสมัย รองรับการเชื่อมต่อข้อมูลเรียลไทม์ ระบบนำทางด้วย GPS และโหมดบินอัตโนมัติผ่าน AI สามารถควบคุมจากระยะไกลหรือกำหนดเส้นทางล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ โดยขณะนี้มีการลงนามสัญญาการผลิตจำนวนมากกับบริษัทไทยเอวิเอชั่นอินดัสทรีคอมพานี ซึ่งจะผลิตภายใต้รหัส K24 และนำไปใช้ในหน่วยฝึกนักบินและปฏิบัติการภาคสนามต่อไป โดรนลำนี้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามทางอากาศด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาเอง เน้นความยั่งยืนและเหมาะสมกับความต้องการป้องกันประเทศในภูมิภาคอย่างแท้จริง รุ่นปี 2025 อาจเป็นจุดเริ่มต้นของตระกูลโดรน Solar X ที่สามารถพัฒนาเพื่อภารกิจเฉพาะทาง เช่นการสอดแนมในเมืองการรบอิเล็กทรอนิกส์หรือแม้กระทั่งยุทธวิธีแบบฝูงบินโดรน โดยรุ่นที่จัดแสดงในโชว์รูมหรูในขณะนี้ ได้เปิดเผยรูปแบบที่ใกล้เคียงกับรุ่นผลิตจริง พร้อมแผงแสดงข้อมูลแบบดิจิทัลชิ้นส่วน modular และระบบควบคุมภาคพื้นดินที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้สนใจเทคโนโลยีโดรนและนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคง หากคุณชื่นชอบและได้รับประโยชน์จากรีวิวนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง MAS Auto Grage เพื่อรับชมคอนเทนต์ล้ำสมัยรีวิวเจาะลึกและข้อมูลสุด Exclusive ของยานพาหนะทางทหารรุ่นใหม่ๆ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป